อยากรู้ไหมครับว่าอัตราส่วนในช่องว่างนะครับในเม็ดดินเนี่ยกับความพรุนของดินเนี่ยแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ โครงสร้างของดินครับเม็ดดินน้ำนะครับ แล้วก็จะดูที่ปริมาตรเป็นหลักนะครับ โดยปริมาตรของดินนะครับ เราแทนด้วย VS นะครับน้ำนะครับ เราแทนด้วย VW นะครับ คือ volume water แล้วก็ปริมาตรของอากาศเราแทนด้วย VA คือช่องว่างในของเม็ดดินนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือ VV ก็คือ VA บวกกับ VW นะครับ ก็คือปริมาตรของอากาศบวกด้วยปริมาตรของน้ำนะครับ เราเรียกว่า VT ก็คือ total ก็คือทั้งหมดก็คือปริมาตรของอากาศ ปริมาตรของน้ำแล้วก็ปริมาตรของดินแห้งก็คือความพรุนนะครับ ก็คือ VV ก็คือช่องว่างเหมือนกันนะครับ เทียบกับ VT อัตราส่วนช่องว่างนะครับของเม็ดดินเนี่ยนะครับเทียบกับเม็ดดิน ส่วนความพรุนนะครับก็เป็นช่องว่างเหมือนกันนะครับ แต่เทียบอะไรครับ แต่เทียบกับปริมาตรของทั้งหมด เรามาดูการนำไปใช้นะครับความพรุนนะครับ2ลักษณะด้วยกันนะครับ อันที่1ก็คือ ดินทรายหลวมนะครับ loose sand dense sand นะครับก็คือทรายแน่นสังเกตว่านะครับช่องว่างนะครับของเม็ดดินเนี่ยในทรายหลวมนะครับ จะมากกว่าในทรายแน่นในทรายแน่นก็คือเม็ดทรายนะครับ ช่องว่างของเม็ดทรายก็จะน้อยกว่า นะครับในทรายหลวม ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ